ทุกคน วันนี้ผมเข้าป่านะครับ ซึ่ง ฝนตกหนักมาก ไม่รู้ว่า มันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วในวันนี้ ผมเข้ามาทำอะไรนะครับ ผมไม่ได้เข้ามานอนนะครับ บอกไว้ตรงนี้เลยว่าไม่ได้เข้ามานอนป่า แล้วผมเข้ามาทำอะไรนะครับทุกคนคงจะคิดว่า ผมเนี่ยมานอนป่านะครับแต่ไม่ใช่ ผมจะมาหา ร่องรอยสัตว์ป่านะครับ ผมมาหาร่องรอยสัตว์ป่า ผมก็คงจะต้อง ล่าพวกมันอย่างแน่นอนนะครับแต่ ไม่ผมไม่ทำอย่างนั้นนะครับ ไอ้ที่อยู่ในมือผมสะพายอยู่เนี่ย ไม่ใช่อาวุธแต่อย่างใดนะครับ แต่มันคือ สิ่งของทำมาหากิน สำหรับอาชีพของผมนะครับ ขาตั้งกล้องนั่นเองนะครับนี่ มันยังไม่ได้แกะออกมาเลย แต่ผมต้องไปหาร่องรอยสัตว์ก่อน เราดูว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะเจอร่องรอยสัตว์หรือเปล่านะครับ โอ้โหมีด นี่เลย รกสุดๆนะครับ ลมก็แรงนะครับ ก็เลยทำให้พวกไม้ไผ่ หรืออะไรต่างๆพวกนี้เนี่ย มันล้มระเนระนาดไปหมดเลยนะครับ โอ้ย โอ้โหล้มมาใส่หัวผมอีก โอเคผมต้องไปหา ด่านสัตว์หรือว่า ร่องรอยสัตว์ป่าที่มันชุกชุมนะครับ ผมไม่ได้ไปหาร่องรอยกระรอกหรือว่า ตัวชะมดอีเห็นพวกนี้นะครับในรอบนี้ ไปหาร่องรอยสัตว์ใหญ่ อย่างเก้งกวาง หรือว่า อะไรก็ตามนะครับที่เป็นร่องรอยสัตว์ใหญ่ แล้วผมจะทำ ในสิ่งที่ ผมตั้งใจมาวันนี้ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ทุกคนก็จะได้รู้ว่า ผมนั้นมาทำอะไรนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอ เดินหาร่องรอยก่อนนะครับไม่รู้ว่า จะเจอช้าหรือว่า เร็วอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าการเข้าป่าอย่างนี้เนี่ย ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ เกมอาจจะพลิกจาก หน้ามือเป็นหลังมือหรือ หลังมือเป็น หน้าเท้าก็ได้นะครับ <laughs> โอเคเราดูว่าผมนี่จะหาอะไรเจอหรือเปล่านะครับ นี่ครับทุกคน ชิ้นร่องรอย แต่ มันดูเหมือนจะไม่ค่อยใหม่เท่าไหร่นะครับ เดินมาสักพักใหญ่ๆประมาณชั่วโมงนึงได้ ก็ถือว่าเจอรอยหนึ่งนะครับ นี่เลย ทำทางนี้ไปข้างหน้า ผมจะลอง ตามหามันอีกนะครับถ้าเกิดว่า ไม่เจออะไรเลยจริงๆนะครับ ผมก็ จะเอารอยนี้แหละเป็นหลัก รกมาก ลมมันแรงมากนะครับก็เลยทำให้ พวกไม้ไผ่นี้ ล้มหมดเลยเห็นไหมครับเนี่ย ล้มหมดเลย ป่าเสียหมดนะครับลมมาอย่างเงี้ย โอ้ เดินไปต่อ เรื่อยๆนะครับ ดีนะครับที่วันนี้ฝนตก ถ้าฝนไม่ตกเนี่ย ผมว่า แดดแรงๆน่าจะ เหงื่อไหลพรากเลยทีเดียวนะครับ ขนาดที่ว่า ฝนตกนะครับเหงื่อผมยังออกเลยนะครับ ผมว่าอากาศก็ไม่ได้ร้อนนะครับแต่ผมว่าผมร้อนใจมากกว่านะครับ <laughs> วันนี้เจ้าเต้าก็มากับผมด้วยนะครับนี่ ทำไมสังเกตรอยดีๆเนี่ยอาจจะเป็นรอยของเจ้าเต้าก็เป็นได้นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เดินมาเรื่อยๆก็ผมรู้สึกว่าผมจะเดินมาสูงพอสมควรแล้วนะครับ แต่ยังไม่มีร่องรอยสัตว์ใหญ่อะไรเลย ดูฝั่งนี้สิครับ หมอกโห ถือว่า ขึ้นมาสูงแล้วระดับหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้เห็น พวกเมฆหมอกอะไรพวกนี้นะครับนี่ ฝั่งนี้ก็เป็นภูเขานะครับผมเนี่ยอยู่ประมาณครึ่งค่อนภูเขาตรงนี้แล้วนะครับ อีกนิดนึงเนี่ยผมว่าน่าจะสูงกว่าภูเขานะครับ หรือไม่นั้นก็คงจะตันนะครับเพราะว่า ฝั่งนี้เนี่ยผมก็เห็นว่ามัน ลางๆอยู่ข้างบนแล้วนะครับดูเหมือนจะสุดยอดเขาแล้วเหมือนกัน จะลองขึ้นไปอีกนะครับเพื่ออาจจะเจอ ร่องรอยสัตว์ใหม่นะครับที่มันใหม่กว่ารอยนั้นนะครับ โอเค ขอเดินทางต่อก่อนก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยเหงื่อผมนี่คือแบบสุดยอดมากๆแล้วก็ยุงเนี่ยสุดยอดมากๆเลยนะครับนี่ โอ้เห็นแวบๆๆนี่คือยุงทั้งนั้นนะครับ ต้องระวังไข้ป่าด้วยเป็นอย่างดีนะครับ ถ้าไม่ระวังเนี่ยอาจจะเป็นไข้ป่าก็เป็นได้นะครับ โอเคลุยกันต่อ นี่เลยทุกคนผมมาเจอร่องรอยใหม่แล้วนะครับ ใหม่แบบ ใหม่เอี่ยมเลยนะครับเป็น รอยของ ตัวเก้งนะครับถ้าผม ดูไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นเก้ง รอยนี้ แล้วก็ เดินฝั่งนู้นมานะครับ มาเรื่อยๆเรื่อยๆ มันมุดไปฝั่งนู้นแล้วนะครับไม่รู้ว่า มันจะมุดไปฝั่งไหนนะครับ ผมจะ ลองตามไปนะครับแต่ดูมันจะรกมากเลยเหมือนกันนะครับต้องค่อยๆไป นี่เลยทุกคน เห็นไหมครับมันอยู่สูงกว่าเขาแล้วตรงนี้ ฝั่งนู้นเนี่ยเป็นเขาอีกฝั่งนึงแล้วนะครับลางๆนู่น ตรงนี้นะครับ โอเค เดินกันไปต่อนะครับ ดูเหมือนว่าเจ้าเต้าของผมเนี่ยจะได้กลิ่นด้วย น่าจะใหม่ใหม่แบบใหม่เอี่ยมนะครับ โอเค เดินหาที่เหมาะๆก่อนนะครับ แล้วถึงตรงนี้นะครับผมก็จะเฉลยให้ทุกคนเลย ว่าผมเนี่ยจะมา ทำโป่งเกลือนะครับให้กับ สัตว์ป่าพวกสัตว์ มีเกล็ดนะครับไม่ใช่มีเกล็ดดิ เป็นเท้าเกล็ดนะครับ เวลามันเหยียบนะครับมันจะได้เป็น เกล็ดเหมือนเก้งกวางนั่นแหละนะครับผมจะมาทำโป่งเกลือให้พวกมัน เพื่อที่พวกมันเนี่ยจะได้มีไอโอดีนในตัวด้วยนะครับ แต่ผมต้องไปหาที่เหมาะๆก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยยังไม่เหมาะ ตรงนี้เนี่ยดูเหมือนมันจะ รกเกินไปนะครับผมจะไปหาเป็นพวก คล้ายๆพวกซอกหินหรือไม่งั้นก็ เป็นที่ที่แบบโล่งๆหน่อยนะครับมันจะได้กลิ่นแล้วมันก็จะได้มากินถูกที่นะครับ โอเคไปหาที่ใหม่ก่อน ที่เหมาะๆนะครับ ขึ้นมาเดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ผมเจอต้นไม้ต้นนี้ไม่รู้ว่าเป็นต้นผลอะไรไม่รู้นะครับ มีนก บินเต็มเลยนะครับ ไม่รู้ว่า ผลไม้อะไรหรือว่าเป็นน้ำหวานหรือเปล่านะครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นไอ้พวกนกที่ ชอบดูดน้ำหวานกินทั้งมากกว่านะครับ แต่มันก็มี นกที่ กินผลไม้บินมาด้วยนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าชื่อว่าอะไร มากินต้นนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู เผื่อบางคนอาจจะรู้นะครับ นี่เลยต้นนี้ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นนกบินหรือเปล่านะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเห็นอยู่แหละนะครับอาจจะเห็นไม่ชัดเห็นแบบเหมือนยุงนะครับแต่ว่า ก็น่าจะเห็นอยู่มั้ง คิดว่านะแต่ว่าสายตาของผมเนี่ยเห็นชัดแจ๋วเลยนะครับ ผมขึ้นมา เหมือนจะสูงแล้ว เดี๋ยวผมจะลอง เดินตรงโล่งๆนี้ไปนะครับเพื่อจะเจอ ซอกหินหรือว่าอะไรที่ น่าทำเป็นโป่งเกลือให้พวกสัตว์ป่านะครับ ผมคิดว่าผมเจอพื้นที่เหมาะแล้วนะครับทุกคนตรงนี้ ซึ่งมันเป็นซอกหินอย่างนี้ และฝั่งนี้นะครับมันคือ หน้าผาอย่างนี้เลย เมื่อกี้นี่เนี่ยผมเจอ รอยเก้งใหม่ๆเลยใหม่ๆเลยนะครับตรงนี้ ข้างบนนี้นะครับแถวข้างบนนี้ เดี๋ยวผมจะ ทำบ่อเกลือตรงนี้นะครับเพื่อที่ พวกมันจะได้ อะไร จะได้เหมือนมันเป็นธรรมชาตินะครับเพราะว่ามันออกมาจากพวกซอกหินอะไรพวกนี้นะครับ มันจะได้คิดว่าเป็นเกลือธรรมชาตินะครับ แล้วก็ ไม่รู้ว่ามันจะเห็นหรือเปล่านะครับ แต่เดี๋ยว ก่อนอื่นเลย ผมต้องขอเอาของลงก่อนนะครับแล้วก็ หามุมกล้องดีๆนะครับทุกคนจะได้เห็น ว่าผมทำอย่างไรบ้างนะครับเพื่อ อาจจะมี FC บางคนนะครับที่ บ้านอยู่ติดกับป่าแบบผมนะครับจะได้ ไปทำโป่งเกลือให้สัตว์ป่าได้กินบ้างนะครับจะได้ ไม่มายุ่งกับ อะไร พวกพืชผักที่เราปลูกนะครับ จะได้ ช่วยเบา หน่อยนะครับ ทำไมอย่างนั้นเนี่ยเวลาเราพ่นเกลือหรือว่าอะไรบางอย่างที่มัน เค็มๆนะครับมันจะมา เลียหรือว่ามาอะไรกับพืชของเรานะครับแล้วมันจะทำให้เสียหาย โอเคเดี๋ยวผมขอจุดยากันยุงก่อนไม่ไหวแล้วยุง โอ้เยอะมากๆ อันนี้เลยนะครับผมก็จุดยากันยุงเสร็จแล้ว ก็ผมจะเทเกลือลงไปเลยนะครับง่ายๆแค่นั้นเองนะครับ นี่เลยนะครับ เทประมาณนี้พอนะครับเอาให้แบบ เค็มๆไปเลยนะครับ แล้วก็ อย่าลืมเลยนะครับก็คือ ผมเนี่ยต้องไปตัดไม้ไผ่บ้องหนึ่งนะครับมาใส่เกลือลงไปแล้วก็เจาะรูนะครับเพื่อให้ หลักเกลือตรงดินนี้มันหมดไปนะครับเราจะได้ใช้น้ำเกลือจากบ้องไม้ไผ่นะครับลำไม้ไผ่ แต่เดี๋ยวผมต้องไปตัดก่อนนะครับ นี่ครับทุกคนผมก็จะเจาะรูตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ใส่เกลือลงไป นี่นะครับ แล้วก็ค่อยๆหยอดเกลือลงไป เอาให้มันเต็มไปเลยนะครับเอาให้เกลือหมดไปเลย แล้วก็จะใช้ขอนี้นะครับ ตรงนี้ เกี่ยวพวกกิ่งไม้พวกนี้ไว้นะครับ แล้วก็ เวลาฝนตกช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ฝนก็จะไหลหยดลงไปในนี้นะครับ ตรงรูที่ผมเจาะแล้วมันก็จะผสมกับเกลือทำให้มันหยดลงบนพื้นนะครับ <coughs> ก็ จะทำให้มีเกลือกินตลอดนะครับ นี่เลยผมได้เกลือเต็มลำบ้องไม้ไผ่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปแขวนข้างบนนี้ ต้องหากิ่งที่มันดีๆหน่อยให้มันแข็งแรงหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยลมแรง โอ้ ไม่ได้ว่ะทุกคน ไม้มันแข็งเกินไปนะครับ ต้องหาวิธีใหม่แล้ว ผมจะใช้ถุงนี้ก็แล้วกันนะครับ ในการมัด ผูกเอาไว้ แล้วก็ ห้อย บ้องเกลือนะครับ อย่างนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ฝนตกนะครับมันก็จะอย่างนี้ผมจะให้ดูแบบชัดๆไปเลย เวลาฝนตกใช่ไหมครับมันก็ น้ำมันจะไหลตรงปากนี้ แล้วมันจะโผล่พวกรอยแตกตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ไหลลงมาตรงนี้ แล้วมันก็จะหยดลงพื้นไปนะครับตรงนี้ หยดไปบริเวณนี้ซึ่งจะทำให้ดินเนี่ยเค็มตลอดนะครับแต่ต้องคอยดูด้วยนะครับว่า เกลือมันหมดตอนไหน หรือมีสัตว์มาเห็นมากินหรือเปล่านะครับ ก็ ยังเหลือเกลืออยู่นิดหน่อยนะครับ ผมจะ เอาไปเท ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับแถวๆบริเวณตรงนี้หรือว่าแถวๆนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวลองคิดดู เดี๋ยวผมเอาไปเทตรงนั้นก็แล้วกันนะครับมันจะได้กินตรงนั้นแล้วมันก็จะได้ขึ้นมาบนนี้มันก็จะเห็นตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคผมขอเก็บข้าวเก็บของแล้วก็ลงไปตรงนั้นเลยดีกว่านะครับตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้อย่างนี้ไปเลย ถุงก็จะเก็บกลับนะครับไม่เก็บไว้เป็นขยะ กองนี้ตรงนี้ กองตรงนี้นะครับไม่รู้ว่ามันจะเห็นมา กินหรือเปล่านะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มันเป็น ซอกที่ น้ำมันไหลนะครับคิดว่าสัตว์เนี่ยมากินน้ำตรงนี้ถ้าเกิดฝนหยุดนะครับสัตว์มากินน้ำตรงนี้ ก็น่าจะได้กลิ่นเกลืออยู่นะครับ ก็ คนเฒ่าคนแก่นะครับบอกว่า ถ้าหาก ทำโป่งเกลืออย่างนี้เนี่ย ต้องเยี่ยวใส่ด้วยนะครับมันจะได้มีกลิ่นที่ว่ารุนแรงฉุนขึ้นนะครับ สัตว์ป่าจะได้กลิ่นแต่ผมไม่ปวดฉี่นะครับผมก็ คงจะฉี่ไม่ได้นะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็คงจะต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ ก็ อย่างที่บอกไว้ต้นคลิปนะครับเพราะว่าผมไม่ได้มานอน <coughs> ผมแค่มาทำโป่งเกลือนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ อีกสักอาทิตย์2อาทิตย์หรือว่าผมว่างเมื่อไหร่เนี่ยผมค่อยมา ดูอีกทีนึงนะครับดูว่ามันจะ มีสัตว์อะไรมากินหรือเปล่านะครับ โอเคป่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับไปละ เต้าก็รีบกลับจัดนะครับ ไปก่อนแล้วนะครับ มันไม่แน่ใจว่าผมจะกลับหรือยังนะครับมันก็เลย อยู่ตรงนี้รอผม